กับดนอีกแล้วกับ Minecraft ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ ครับ จริงๆมี ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง แต่ผมไม่โหลด ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธราดลทีวีนะครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส ขอต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับ อืม วันนี้ก็จะเล่น Minecraft ต้อนรับวันคริสต์มาสแบบหนาวๆ แต่ก็ไม่หนาวหรอก อาจจะแหลก แหลกตอน เอ่อ อะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยวแหลกจุดๆนี่แหละ ภารกิจวันนี้ก็คือ เอ่อ ตามหาสิ่งของที่สิ่งของหนึ่ง ก็คือวัวนะครับ ก็ต้องหาวัวให้เจอ ภารกิจวันนี้คือหาวัวให้เจอ นี่บ้านอะไร เอ่อ โลกนี้ผมจะไม่โกงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแบบ เซอร์ไวเวล แท้ๆ อ่า เดี๋ยวมันแหลกมันแหลก อ่า อย่างแรกเราก็ต้องนอนก่อน Sleep bed นอนมาก็แหลกละ เดี๋ยวนี้อาจจะสั้นๆนะครับ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่ เพราะถ่ายผมถ่ายยาวไม่ได้ เพราะอัปโหลดเนี่ยมาไม่ตรงวันนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เออ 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 วันนี้เราจะพาสำรวจโลกผมก่อน แล้วค่อยไปตามหาวัวนะครับ วัวนี่หายากจริง เออ อันนี้คือบ้านต้นไม้นะครับ จริงๆจะปลูกต้นไม้แบบ ต้นนู้นอะ เนี่ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ย เนี่ย ก็เลยทำบ้านต้นไม้ไว้ นี่ของ อันนี้เอามาจากผี ตอนนี้เอามาจากอะไรอะ ขุดได้เล่นกับเพื่อนนะ เดี๋ยว แหลก แหลก กระตุก กระตุก นี่ก็คือ เอ่อ ห้องที่สร้างใหม่ เดี๋ยวหิวก่อน หิวละ มับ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  อิ่มเลย อ่า นู่นก็วิวทิวทัศน์สวยดี กล่องก็มีขนมปัง สามสิบเจ็ด เฮเพชร เอ่อ ไดมอนด์ ไดมอนด์ เอ่อ กี่อัน ตอนนั้นเจอห้าอัน ครับ ขุดไปถึงดินดานเลย อุ้ย อันนี้ก็ปลูกอ้อย ปลูกข้าว มีบ้านสองหลัง อันนี้คือบ้านแรกๆนะครับ เล่นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เนี่ย เล่นกับน้อง น้องไม้แท้ อ่า อันนี้ก็มีห้าสิบเจ็ดอันมั้ง ที่จำได้ เดี๋ยว มันกลางๆครับ เออ ห้าสิบสี่ ไม่ใช่ห้าสิบเจ็ด ก็จะแลกนิดนึง โอ้โห ไม่ ไม่ มันไม่นิดนึงแล้วเนี่ย มันเริ่มแหลกแล้ว ความจำก็เยอะอยู่ อ่า อันนี้ก็คือ เดี๋ยว ต้องเก็บ เก็บเสบียงไว้ เก็บขนมปังไว้ อันนี้ก็คือตามดันเจียนอะไรนั่นแหละ อ่า ก็มาสำรวจกัน นะครับ ก็เอาชีวิตรอดนะครับ ถ่ายเพื่อต้อนรับวันคริสต์มาส หรือวันคริสต์มาสแล้วแหละ ผมจะหาภาพถ่ายดีๆ ก็มาอวดท่านผู้ชมบ้างนะครับ อันนี้ที่ตกปลา ตกโชว์แล้วกันหนึ่ง อ่ะ ต้องรอให้ปลากิน เออ อ่า โอเค อันนี้ไม่ใช่บ้านนะครับ เป็นทางเข้าทางออก เอาไว้ซอมบี้หน่อย เพราะซอมบี้มันชอบอะไรอะ มันชอบมาทางเนี้ย ทางน้ำ ทางฝั่งโน้นนะครับ ทางฝั่งโน้น อันนี้คือบ้านขุดเหมือง แล้วก็จะทำบ้าน อ่า อันนี้คือก็บ้านขุดเหมืองครับ เป็นดันเจียนน่ะ แค่นี้แหละ ก็มีแค่นี้แหละ ก็ไม่ทำอะไรมากหรอก เพราะ survival ล้วนๆ อ่า เอาละ เกาะนี้ก็เอามาจากซอมบี้นะครับ ตีตัวเอง <laughs> ตีตัวเองได้ป่ะนะ เออ ใครตามเนี่ย ใครตาม <laughs> อ่า สำหรับพอแค่นี้นะครับ ก็มีอะไรมากเหมือนกัน ก็คือ การมาชม อะไร ชม เอ่อ แมปก่อน โลก ไม่ใช่แมป โลก โลกที่ผมสร้างและเล่นที่หลังจะพาเพื่อนมาเล่นบ้าง แต่ถ่ายที่โรงเรียนไม่ดี ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวมีวิดีโอใหม่แน่นอน ก็โปรดติดตามก็ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ